รักฉันนั้นเพื่อเธอ ฉันยังซึ้งถึงวันที่เธอกับฉันพร่ำรักรำพันเพียงเราสอง รักที่แสนหวาน รักที่แสนหวานรักฉันนั้นเพื่อเธอ ถึงจะแสนไกลไกลถึงใต้ล่าสุดขอบฟ้าแสนไกล ไกลเพียงดวงดาวฉันหรืออาทรแม้จะร้อนดังตะวัน กำลังใจฉันยังคงมั่นใจฉันไม่เคยหวั่นต่อความหนาว ขอให้เธอรักฉันเป็นดวงใจถึงจะทุกข์เท่าไรจะสู้ทน ดุจดังขุนเขาหรือจะไปสน ต่อลมฝนฟ้าดิน ถึงจะแสนนานนานนับแรมปีแต่ฉันนี้เฝ้าคอย คอยวันคืนมามาเป็นคู่ใจเก็บรักไว้คงมั่น กาลเวลาหรือจะมาเปลี่ยนใจฉันยังเด็ดเดี่ยวอยู่เสมอ ฉันยังซึ้งถึงวันที่เธอกับฉันทำรักรำพันเพียงเราสอง
สวัสดีครับที่นี่ม.อุบลนะครับวันนี้พาทุกท่านมาที่อาคาร อี เอ็น หก นะครับคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับมาดูบรรยากาศของการฝึกซ้อมของชมรมเชียร์ลีดเดอร์นะครับ ซึ่งเตรียมพร้อมที่จะโชว์ในวันรับน้องนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับไปพูดคุยกับตัวแทนน้องนักศึกษานะครับชมรมเชียร์ลีดเดอร์นะครับน้องเมฆแล้วก็น้องจีจี้นะครับทั้งสองท่านสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
ครับขออนุญาตมาพูดคุยสักเล็กน้อยก็แล้วกันนะครับเป็นยังไงบ้างในส่วนของการเตรียมพร้อมของของเรา ในการโชว์ครั้งนี้ครับ
ก็เตรียมพร้อมมาประมาณสองเดือนเลยค่ะ เพราะว่ามีกิจกรรมมีเพลงหลายเพลงที่ต้องฝึกซ้อมค่ะในช่วงนี้
อืม
อ่าเป็นอ่ากลับมาในรอบสองปีค่ะที่ onsite นะคะ ก็มีกิจกรรมมากมายให้น้องใหม่ได้รับชมเลยค่ะ
ใช่ครับ
ครับ ซึ่งในส่วนของชมรมเราที่มาร่วมกันในการฝึกซ้อมครั้งนี้มาจากส่วนไหนบ้างครับเมฆ
มาจากทุกๆคณะเลยครับที่เปิดเราเปิดรับสมัครทุกคณะครับแล้วก็มีการคัดเลือกก่อนเข้ามาเข้าจะจะเข้ามาซ้อมก่อนอยู่ครับ
อืมยังไงปีไหนบ้างปีไหนทำอะไรยังไงบ้าง
อ๋อ ก็จะแบ่งเป็นสัดส่วนค่ะ ก็จะมีปีรุ่นปีสองกับปีสามค่ะที่จะได้ขึ้นโชว์ขึ้นเชียร์นะคะ
ใช่ครับ
ส่วนปีสี่จะเป็นอ่า
อืม
staff หลักค่ะ
ครับ แล้วเมฆกับจีจี้ล่ะ
อ๋อ
อ๋อผมเป็น
ทำหน้าที่อะไร
ขึ้นขึ้นเชียร์ด้วยครับเพราะ
โอ
อัน
ว่าเป็นปีสามครับ
้
อันนี้ปีสี่ก็เป็น staff หลักค่ะ
ครับ โอ้ตื่นเต้นจังเลยนะครับแล้ว ทั้งหมดมีที่ฝึกซ้อมตอนนี้มีทั้งหมดกี่เพลง
อ๋อ ก็คร่าวๆประมาณหกเพลงค่ะ
โอ้มีมีแบบพิเศษยังไงบ้างที่จะต้อง ต้องแบบให้น้องต้องติดตามให้ได้เลย
อ๋อ ก็มีนอกจากหกเพลงแล้วแล้วก็ยังมีนอกเหนือจากหกเพลงอีกค่ะ เพราะว่ายังสามารถเตรียมเพลงอื่นๆสำหรับรับน้องอีกค่ะ
ใช่
แต่ว่าเก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์ค่ะ
ใช่ครับ
ข่าว เราฝึกซ้อมที่นี่นานแค่ไหนแล้ว
สองเดือนแล้วครับจะสองเดือนแล้วครับซ้อมตั้งแต่เก้าโมงถึงสองทุ่มทุกวันครับ
ฝากถึงน้องๆยังไงบ้างน้องใหม่
ก็ฝากรับชมแล้วก็ฝากเชียร์ลีดเดอร์ไว้ในหัวใจของน้องๆกันเกาช่อที่สามสิบห้าด้วยนะคะ เพราะว่าพวกพี่ๆเตรียมการแสดงโชว์มาเยอะเลยค่ะ อยากให้น้องๆประทับใจในโชว์ของพวกพี่ค่ะ
ใช่ครับก็อยากให้น้องมีความสุขและสนุกไปกับโชว์ของพวกเราชมรมเชียร์ลีดเดอร์ครับ
ที่สำคัญนะว่าใครที่ประทับใจแล้วอยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งของชมรมเราได้ไหม
เป็นได้ครับมันจะมีการเปิดรับสมัครอยู่ครับรอติดตามทางเพจได้ครับ
ได้ค่ะ
เพจอะไรนะครับ
เพจ UBU Cheerleader ครับ
มีทั้ง
อืม
Facebook แล้วก็ ไอ จี ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้กันแล้วกันเดี๋ยวจะไปดูแบบโชว์แบบเต็มอีกครั้งหนึ่งวันที่เท่าไหร่นะ
วันที่สามสิบเอ็ดค่ะ วันวันอังคารที่สามสิบเอ็ดค่ะ
วันอังคารที่สามสิบเอ็ดนะครับน้องใหม่ทุกคนนะครับอ้าวทิ้งท้ายด้วยต้อนรับน้องใหม่หน่อย
ก็ ฝากน้องใหม่ด้วยนะคะ พวกพี่เป็นชมรมเชียร์ลีดเดอร์ที่กลับมาในรอบสองปี มีเซอร์ไพรส์ให้น้องๆทุกคนเลยค่ะ
ใช่
อยากให้น้องๆประทับใจกับโชว์ของพวกเราค่ะ
ในส่วนของเมฆก็ต้อนรับสู่มอบนหน่อย
ครับยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนที่สามารถผ่านการคัดเลือกเข้ามาศึกษาต่อในมออุบลได้นะครับแล้วก็พี่ๆก็จะรอรอต้อนรับน้องๆอีกทีวันที่สามสิบเอ็ดครับอยู่
ครับแล้วเจอกันขอบคุณมากครับเมฆและจีจี้นะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการฝึกซ้อมกันครับ
เตรียมสนับ มาร์ชมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีสามสี่ นามมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีสมเกียรติศักดิ์ศรีเป็นที่เทิดทูนศรัทธา ธงสีเหลืองสด งดงามเป็นสง่า สถานศึกษาพัฒนาความรู้กว้างไกล ร่มกันเก่าของเราดูเด่น สมแล้วที่เป็นร่มรั้วแดนใจ สร้างความก้าวหน้าหลักวิชาที่ให้ ภาคภูมิไทยได้เรียนรวมสถาบันใต้ลม กันเราพวกเราทุกคนชาวมออุบลรักกันไว้มั่นเราจะรวมกันสร้างสรรค์สิ่งดี เชิดชูบูชาสถาบันเราแห่งนี้ ด้วยความรักสามัคคีจิตไมตรีแห่งมออุบล นามมหาวิทยาลัยอุบล ราชธานีสมเกียรติศักดิ์ศรีเป็นที่เทิดทูนศรัทธา ธงสีเหลืองสด งดงามเป็นสง่า สถานศึกษาพัฒนาความรู้กว้างไกล ร่มกันเก่า ของเราดูเด่น สมแล้วที่เป็นร่มรั้วแดนไกล สร้างความก้าวหน้าหลักวิชาที่ให้ ภาคภูมิไทยได้เรียนร่วมสถาบันใต้ร่มกันเก่าพวกเราทุกคนชาวมอควรรักกันไว้มั่น เราจะ รวมกันสร้างสรรค์สิ่งดี เชิดชูบูชา สถาบันเราแห่งนี้ ด้วยความรักสามัคคีมิตรไมตรีแห่งมออุบล เรียบ ไปตัดมอ สมแล้วที่เป็นร่มรั้วแดนไกล สร้างความก้าวหน้าหลักวิชาที่ให้ ภาคภูมิไทยได้เรียนร่วมสถาบันใต้ร่ม กันเก่าพวกเราทุกคนชาวมอควรรักกันไว้มั่น เราจะรวมกันสร้างสรรค์สิ่งดี เชิดชูบูชา สถาบันเราแห่งนี้ ด้วยความรักสามัคคีมิตรไมตรีแห่งมออุบล หน้ามหาวิทยาลัย อุบลราชธานีสมเกียรติศักดิ์ศรีเป็นที่เทิดทูนศรัทธา ธงสีเหลืองสด งดงามเป็นสง่า สถานศึกษาพัฒนาความรู้กว้างไกล ร่มกันเก่า ของเราดูเด่น สมแล้วที่เป็นร่มรั้วแดนไกล สร้างความก้าวหน้าหลักวิชาที่ให้ ภาคภูมิไทยได้เรียนร่วมสถาบันใต้ร่มกันเก่าพวกเรา